แนนนะคะ
แล้วหลังจากนี้เราไม่มีแล้วนะพรุ่งนี้ก็
พี่รู้สึกว่าแนนแบบเป็น เหมือนพี่อะแต่ทำไมไม่รู้ถึงรู้สึกอะไรเงี้ยแค่รู้สึกว่าเหมือนพี่อาจจะเหมือนพี่แต่ก่อนที่แบบไม่มีความมั่นใจอะไรเลยสักอย่างแล้วแสดงความไม่มั่นใจออกมา ซึ่งบางทีแบบณเวลาเนี้ยที่เราเป็นสิบสองคนมันจำเป็นต้องมีอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่า อีกอย่างนึงที่คล้ายกันคือแบบเราชอบโดนด่า แปลกมากโดนด่าแล้วดีอ่ะโดนโดนว่าหรือโดนอะไรหรือแบบแรงขับที่ทำให้เรามาที่นี่เองก็ตามมันก็เป็นเรื่องลบอ่ะ ดีนะมีไว้ซึ่งมันพี่ว่ามันมันมันทำให้เราแบบฮึดสู้ได้ดีอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้แนนแบบเชื่อมั่นในตัวเองมากๆเพราะว่าแนนแนนดีอยู่แล้วเสียงก็ดีหน้าตาก็ดีสวยก็สวยใช่ป่ะ เออก็ ก็มีทุกอย่างอะไรเงี้ยแค่ว่าเออเติมเติมพลังให้ตัวเองบ่อยๆแล้วเราจะสวยขึ้นโดยธรรมชาติ มุก มุกเป็นคนมีเสน่ห์มากในเวลาผู้หญิง พี่รู้สึกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่สุดแล้วโดดเด่นโดดเด่นที่สุดเวลาโชว์มันน่ามองไปหมดมันผิดพลาดก็น่ามองทำอะไรผิดก็น่ามองอ่ะคือมันแบบเซ็กซี่ก็เซ็กซี่มากจริงๆบางทีก็ยังแบบบางแว็บที่เขาอยู่บนเวทีโหเซ็กซี่ว่ะนี่ใครวะอะไรเงี้ยมันลงมา แบบมันแบบใครอ่ะพอลงมาใช่เวลาลงมามันจะคนละคนกันก็แบบ
ลงมาเป็น
ไม่ต้องกังวลเรื่องพูดการพูดของมุกมันมีเสน่ห์เพียงแต่ว่าเรียบเรียงแค่นั้นเอง พอมุกออกไปเดี๋ยวมุกก็ทำได้เองเพราะว่างานมันบังคับให้มุกต้องพูดจริงๆโดยที่ไม่มีใครมาช่วยมุกเลย จะไม่มีพี่คนไหนที่แบบพูดแทนมุกหน่อยไม่มีเราต้องช่วยตัวเองเรื่องพูดซึ่งถ้ามุกพูดได้แบบ เสน่ห์ล้นมากมุกมีมีในตัวอยู่เยอะมากกับความเป็นแบบ เป็นดาวอะที่มี แล้วก็เนเน่ค่ะ เนเน่เป็นตัวแทนของความขยันฝ่ายหญิงที่รู้สึกว่าเน่เป็นเด็กมหัศจรรย์ สิบหกแบบเจ๋งอะแล้วก็เรียนรู้เร็วทำอะไรเร็ว อาบน้ำก่อนพี่เสร็จก่อนพี่ทุกอย่างทุกคนช้าไปหมด เทียบกับเน่คือเน่เน่เร็วสุดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ มีความมุ่งมั่นมากๆตั้งแต่ออดิชั่นจนถึงแบบตอนในบ้านเขาก็ยังสม่ำเสมอแล้วแล้วอันนี้คือข้อดีแล้วทำให้เขาแบบไปได้ไกล เริ่มเร็วก็จะไปได้แบบอีกไกลอีกนาน ก็ตอง ข้างนอกตองดูแข็งมากเลยดูแบบดูแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่รู้ว่าข้างในมันอ่อนมากมันแบบเหมือนข้างในเขาเหมือนผู้หญิงอะค่ะในความรู้สึกอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าสร้างกรอบให้แบบฉันแข็ง
สร้างเกราะ
เอาความเอาข้างในออกมาบ้างก็ได้มันมันสวยงามแล้วมันก็น่ามอง เออ แล้วก็
เดี๋ยวต้องมาเป็นความจริง
คุยกับน้องเรารู้สึกแบบสนุกดีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบเป็นคนที่ entertain ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือมันมันเป็นส่วนผสมหนึ่งที่ดีของแบบคนที่จะออกมาเป็นนักร้องหรือศิลปินซึ่งตองมีอยู่แล้วเยอะด้วยในตัว ก็ เหินฟ้า เรื่องเวลา ค่ะแต่ว่ามันปรับได้แล้วก็ไม่ได้น่าห่วงอะไรเพราะว่าตอนอยู่ข้างนอกพี่ว่าเหินฟ้าก็เร็วอ่ะพี่ก็ไม่ก็งงๆอยู่แบบหนึ่งในบ้านช้าแต่ข้างนอกเร็วมากมาก่อนคนอื่นอะไรเงี้ย แล้วก็เอ่อ พอเราไปอยู่ข้างนอกอ่ะเขาอาจจะไม่ได้เตือนเราตรงๆว่าแบบน้องเล่นมากอะไรเงี้ยอาจจะตัดเราไปเลยก็ได้เราไม่รู้ถูกปะ
ใช่
อาจจะต้องลดลงมาหน่อย มันเหมือนกับพี่เอตอนแรกแล้วพอเขารู้เขาปรับมันก็ก็ต้องลงมาเวลาแบบครูพูดหรืออะไรเงี้ยแบบบางทีมันตรงนี้เข้าใจแต่ข้างนอกเราไม่รู้จริงว่าข้างนอกเขาคิดยังไง จริงๆความจริงจังมันต้องใช้ในเวลาแบบนี้นะมันมันต้องมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเฮิร์นฟ้าเป็นคนที่ปรับตัวได้ปรับตัวเร็วเรียนรู้ไว อย่างที่ครูทุกคนบอกว่าเราเราเรียนรู้เร็วอะเราจะเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่เราเรียนรู้เร็วแล้วมันมันเป็นข้อได้เปรียบ ค่ะ ก็ เบล นี่ไม่ได้เขียนอันนี้รู้เลยว่าจะพูดอะไรก็ เบลเป็นคนมีความสามารถครบทุกอย่างน่ามองมีเสน่ห์ แล้วแบบห่วงเบลอย่างเดียวคือแบบร่างกายอะไรเงี้ยอยากให้แบบดูแลตัวเองดีๆอ่ะเพราะว่าเป็นมันมัน มันจะไม่เป็นอุปสรรคถ้าเราแบบ เราดูแลตัวเองดีๆใช่ป่ะแบบเราทุกคนเป็นห่วงเวลาเบลเป็นอะไรคือมันแบบ บ้านมันก็แอบเงียบไปแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยเหมือนประมาณนั้นเลยอ่ะแล้วก็อยากให้เบลแบบว่า เอาความตั้งใจของตัวเองทำต่อไปสิ่งที่เบลทำมันคล้ายๆกันคือมันแบบตามมานานตามหามานานตามหาความฝันเรามานาน จดจำไว้ว่าแบบวันแรกเป็นยังไง ออกไปเป็นอย่างนั้นแล้วเราเชื่อว่าเบลเป็น เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดแล้วก็รู้สึกแบบ ผูกพันโดยที่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันทั้งที่เราก็เป็นเพื่อนตอนประถมที่เออจำหน้ากันได้เออจำได้แล้วแต่ก็มาเจอกันตอนนี้แบบบังเอิญมากพรหมลิขิตมาก อยากให้เบลแบบเป็นศิลปินแล้วก็มีเพลงของตัวเองที่ทุกคนจำได้จริงๆค่ะแล้วก็ Hongyok เนาะน่าจะพูดครบแล้วก็ มีความตั้งใจพยายาม แต่อาจจะขาดสติบ้างบางทีอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญ อยากให้เขาแบบ ปรับตรงนี้นิดนึงเพราะว่าเวลาออกไปข้างนอกไม่มีใครช่วยเราเลย ไมค์มันอาจจะไม่ได้ยินก็ได้ ฟลิปก็ฟลิป ไฟดูดก็ไฟดูดอะไรเงี้ยแต่ว่า ต้องไฟดูดแบบมั่นใจอ่ะแบบเต้ยอะไรเงี้ยแบบมั่นใจ
เปลี่ยนเนื้อเขา
ดูดก็ดูดเนื้อผิดก็ผิดอะไรเงี้ย
เดี๋ยวไปแชร์ใช่ไหม
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอะไรไปก่อนข้างนอกเป็นยังไงช่างมันออกไปข้างนอกเราต้องเข้มแข็ง กว่านี้อะไรเงี้ย อันนี้ก็สำหรับผมอยู่สำหรับทุกคนก็อยากจะบอกว่าออกไปข้างนอกก้าวแรกที่เดินออกไปสิ่งที่คุณคิดคือมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มันอาจจะไม่ถูกใจทั้งหมดเข้มแข็ง ไม่มีใครในนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงดีหมดหรอกมีวินาทีที่คุณแบบงี่เง่าหงุดหงิดเว่นเวอร์เป็นทุกคนเป็นกันทุกคน มีวินาทีที่เราไม่โอเคกับใครเลย ทำไมเราไม่ตั้งใจเรียนกับครูทำไมคลาสนี้เราไม่เป็นอย่างนี้อดีตปล่อยมันช่างมันใครจะคอมเมนต์อะไรถ้ามันคอมเมนต์แล้วมาโดนเราแล้วกดปุ่มเราแล้วรู้สึกว่าเราจะ push ตัวเองขึ้นก็ดีแต่ถ้าคอมเมนต์นั้นเราฟังแล้วเราแบบฟังไม่ได้ อย่าไปหาฟัง ทำงานของเราต่อ งานของเรายังอีกไกล มีอีกเยอะ เราภูมิใจแค่ไหนกับการเป็นสิบสองคน อย่าเอาอะไรก็ตามที่มัน อยู่ข้างหลังเรามาถ่วงเราอีก อย่าลากหินไปด้วย อย่าแบกเป้ที่เต็มไปด้วยหิน เราอะเราเป็นเรามันดีอยู่แล้ว เรามีครอบครัวเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลก ทุกคนมีเพื่อน ทุกคนมีครอบครัวที่โหวตเรามาจนถึงทุกวันเนี่ยภูมิใจในตัวเอง ภูมิใจในความเป็นเรา แล้วก็มีความเชื่อเยอะๆ เพราะความเชื่อจะทำให้คุณทำ ทำมันได้ดี ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ถ้าคุณเชื่อคุณทำได้ คุณทำได้ เชื่อว่าเต้นได้ เต้นได้ เชื่อว่าไม่เครียดมันไม่เครียด แค่เชื่อเอง ก็อยากให้ทุกคนแบบรักกันอย่างเงี้ย ออกไปเราอาจจะจำแต่ภาพที่แบบดีหรือไม่ดีไม่รู้แต่ละคน แต่อยากให้เลือกจำสิ่งดีๆไว้ วินาทีที่เรานั่งกันอย่างเงี้ย กลมๆเงี้ยไม่มีอีกละ มันมันอาจจะหมดวันนี้ไปเลยก็ได้ เราก็อาจจะเจอข้างนอก ซึ่งเราไม่รู้จะเจอแบบไหนที่ครูใหญ่บอก มันยากมากเวลาทำงานแล้วเจอเพื่อนยาก ยากมาก ก็อย่าลืมกันติดต่อกันผ่านเครื่องมือสื่อสาร แล้วเราก็จะเป็นเพื่อนกันตลอดไปค่ะ ตอนนี้ค่ะ
จริงๆว่า นันพูดได้ ครบถ้วนมากครบถ้วนมากแต่ทุกคำที่พูดมามันมันมีประโยชน์ ถ้าเราเราไม่จริงๆจากการที่ประสบการณ์ของทุกคนเนี่ยที่ผ่านมาไปถามดูได้ จะได้เจอเพื่อนหรือเปล่าพอไปทำงานแล้วไม่ได้เจอ ทุกคน ทีนี้ถ้าเกิดว่ายิ่งประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ จะยิ่งโดดเดี่ยว ไม่ใช่ครับไม่ไม่ใช่ว่าเพื่อนทิ้งเรานะ แต่ว่าชะตาชีวิตของเรามันทำให้เราต้องห่าง ห่างไปจากเพื่อน